สุขคำฟองขอบคุณมากๆเลยนะคะเนาะเริ่มทำตามก็สวัสดีจ้าพี่พิมลแฟนเพจนะคะพี่เพนก็ยังอยู่นะคะเนาะขอบคุณค่ะพี่เพนเริ่มทำตามก็สวัสดีช่างอ่อนนะคะขอบคุณมากๆค่ะยายยูนค่ะล้อสวัสดีค่ะคุณสมศักดิ์หนูนีใจดีก็สวัสดีค่ะยายยูนน้องระดาแฟนเพจบอกหนูนีใจดีสวัสดีค่ะพี่เพนนะคะสาวเก้ยเกื้อเดินดาวทักทายค่ะคุณนิโกะนะคะน้องก็ทักทายกับนิโกะยามาโตะแฟนเพจนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะน้องก็เป็นแม่น้องสมาร์ทขอบคุณมากๆนะคะพี่เล็กบิวตี้ขอส่งงานแป๊บจ้าได้เลยค่ะพี่เล็กขอบคุณมากๆค่ะแม่น้องสมาร์ทบอกน้องมาส่งกำลังแรงทักทายแค่คนธรรมดาคนหนึ่งสวัสดีทักทายค่ะน้องระดาแฟนเพจบอกครอบครัววุ่นวายสวัสดีค่ะสมจิตมีสินก็ทักทายน้องระดากับพี่แอนนี่ด้วย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะนะคะเนาะ ขอพิมพ์นิดนึงนะคะเนาะแหวนเพชรสวัสดีค่ะคุณพิชิตนะคะประตูของโฟน morning คนสวยน้องดีออนจ้า morning ค่ะพี่ประตูโขงสุดหล่อนะคะเนาะขอบคุณมากๆค่ะครับสวัสดีค่ะคุณพิมลแฟนเพจสวัสดีคุณเริ่มทำตามด้วยนะคะสวัสดีจ้าพี่ดีออนนะคะก็ขอบคุณคุณพิมลแฟนเพจขอบคุณคุณเริ่มทำตามนะคะพี่เพนแฟนก็ยายนางขอตัวนะคะขอบคุณมากค่ะยายนางคนงามขอบคุณนะคะดีออนก็น่าจะได้ครบชั่วโมงแล้วนะคะเนาะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเนาะก็ถึงแม้จะเจอเหมือนดีออนเหมือนกันนะคะกับการตั้งค่าเรียวแล้วอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะเนาะ น่าจะเป็นแบบเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆเลยนะคะยายนางคนงามทุกบ้านทุกดวงตาค่ะพี่เพนแฟนเพจสวัสดีค่ะคุณบุญลือนะคะแม่แหม่มวิราวันสวัสดีค่ะพี่เพนแฟนเพจนะคะบ่าวแอดแฟนเพจก็ยายไทยสนุกทิตารีสวัสดีค่ะต้นออดิโอแฟนเพจก็สวัสดีพี่เล็กบิวตี้แฟนเพจนะคะเนาะสวัสดีครับผมนะคะพี่เล็กบิวตี้แฟนเพจก็สวัสดีค่ะก็กอดเป็นกำลังใจให้กันนะคะเนาะต้นออดิโอแฟนเพจสวัสดีครับพี่จิตด้วยนะคะทักทายกับสมจิตมีสินนะคะน่าจะมีลูกค้านะคะเนาะสำหรับสมจิตนะคะเนาะก็ขอให้ปังๆนะสอบอยู่เมื่อวานมีบางบ้านนะคะก็สามารถผ่านการตรวจสอบแล้วก็เนาะได้เป็นพนักงานแล้วนะคะเนาะ บ่าวแอดแฟนเพจบอกหมอละเนาะสาวเพนีสไปแคนาดาสวัสดีทุกคนรอบๆห้องค่ะนะคะสมจิตมีสินบอกพี่ทองพูนกอดกอดจ้านะคะต้นออดิโอแฟนเพจสวัสดีครับพี่กับสาวเพนีสไปแคนาดาสวัสดีครับนะคะเนาะมีคนที่แบบรอเยอะเหมือนกันนะคะเนาะก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะเนาะแค่คนธรรมดาคนหนึ่งสวัสดีค่ะแม่จันนะคะสมจิตมีสินก็สวัสดียายแดงอารมณ์ดีก็ทักพี่สุทินจ้านะคะคนบ้านนอกอยู่ในต่างแดนเดี๋ยวก็มีแค่คนเดี๋ยวก็มีแต่คนรอใช่ไหมคะ คนรอไปปูศาสตร์ก่อนนะคะได้เลยค่ะนะคะน้องโอขอบคุณนะคะไพรน้องวอก็สวัสดีค่ะแม่ทิพย์คนนองนะคะยายออนแฟนเพจสวัสดีค่ะคุณธนนุนของเราเนาะแล้วก็จะมีตรงที่รายงานปัญหาแล้วก็เขย่าเข้าไปนะคะปรากฏว่าเขย่าไม่ได้นะคะเนาะณัฐพรนุด้านบอกขอไหว้นะคะยายดีค่ะทักทายกับน้องระดาแฟนเพจนะคะชาลีพอหล่อสวัสดีครับคุณสายฟ้าชาแนลคุณนกจิตารีบอกนกขอตัวนะคะแบบมีจำกัดทำยังไงเพราะว่า น่าจะเป็นน้อยคนมากๆนะที่จะเป็นเหมือนดีออนนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ตั้งค่าเรียวก็คือกดการตั้งค่าแล้วก็ผ่านเลยนะคะเนาะบิวตี้ก็ทักทายแม่น้องสมาร์ทสวัสดีจ้าน้องระดาแฟนเพจบอกแม่น้องสมาร์ทสวัสดีค่ะแม่น้องสมาร์ทสวัสดีคุณสมศักดิ์ค่ะนะคะเนาะปุ้ยปุ้ยสวัสดีแฟนเพจสวัสดีค่ะสาวเครื่องก็ขอบคุณคุณจอยนี่กดยามโตแฟนเพจด้วยนะคะก็ส่งไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยเที่ยวรอบโลกด้วยเช่นเดียวกันขอบคุณมากๆค่ะยายนางคนถ้าเกิดหาคอมเมนต์ไม่เจอดีออนก็ต้องใส่แว่นตาเข้าไปนะคะเนาะสมจิตมีสินสวัสดีค่ะพี่ดีออนสวัสดีค่ะสวัสดีสมจิตคนสุขคำฟองขอบคุณมากๆเลยนะคะเนาะเริ่มทำตามก็สวัสดีจ้าพี่พิมลแฟนเพจนะคะพี่เพนก็ยังอยู่นะคะเนาะขอบคุณค่ะพี่เพนเริ่มทำตามก็สวัสดีชมแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้เราสามารถเข้าหาเพื่อนได้นะคะบางครั้งดีออนก็จะไปหา restart เครื่องก็ restart แล้วนะคะน้องระดาแฟนเพจบอกคุณดีออนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องระดาแฟนเพจขอบคุณมากๆค่ะดีออนก็มีความสงสารนะคะน้องก็ทักทายเป็นกำลังใจให้นะคะน้องขอบคุณมากๆค่ะโอชานี้บอกมาส่งพลังบวกครับผมขอบคุณพลังบวกจากคุณโอชานี้ด้วยนะคะน้องก็ใจค่ะขอบคุณมากๆค่ะกำลังแรงใจจากแม่น้องสมาร์ทนะคะเนาะแม่น้องสมาร์ทสวัสดีค่ะพี่เล็กบิวตี้ค่ะยายูนค่ะล้อสวัสดีน้องดีออนคนสวยสวัสดีค่ะยายูนคนสวยสวยค่ะเพอนะคะยายแรงอารมณ์ดีบอกแรงแวะมาทักทายและให้กำลังใจจ้าขอบคุณกำลังใจจากยายแรงอารมณ์ดีแฟนเพจนะคะเนาะขอบคุณมากๆค่ะนะคะคนบ้านนอกอยู่ในต่างแดนก็สวัสดีทักทายค่ะกับหนูการแฟนเพจนะคะบุญที่บายันเจ้าหอก็ทักทายคนบ้านนอกอยู่ในต่างแดนนะคะเนาะมากๆยินดีที่ได้พบกับทุกท่านนะคะขอบคุณมากๆค่ะคุณนกทิตารีนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะแม่จันใบสีใต้บ้านๆบอกสายฟ้าชาแนลสวัสดีค่ะนะคะคุณดีออนได้เลยค่ะคุณขวัญขอบคุณมากๆค่ะ แอนนี่อินอเมริกาสวัสดีทุกบ้านค่ะปุ้ยปุ้ยก็ทักทายต้นเรโอแฟนเพจสวัสดีครับพยายามจะแชร์พยายามจะทำให้ดีออนรู้ว่ามีคนเข้ามารับชมนะแต่ว่าดีออนตอนนั้นดีออนมีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะดีออนไม่รู้เลยว่ามีคนมารับชมหรือจ้ากระหนกออนไตพิเชษเดือนผ่องสวัสดีค่ะบ่าวแอดแฟนเพจบอกยายนางขอเพลงแน่นะคะน้อยยายแรงอารมณ์ดีบอกทุกคนกับยายแรงอารมณ์ดีนะคะยายแรงอารมณ์ดีก็แรงทักทายรอบห้องนะคะยายไทยพารวยสวัสดีเพื่อนรอบห้องจ้าพี่บุญลือทักทายล้นเลือดคุณมากๆนะคะพี่ทองพูนบอกสวัสดีค่ะดีออนนะคะก็สวัสดีพี่ทองพูนนะคะแม่ตุ้มปัจจรีศรีสมสวัสดีค่ะสวัสดีแม่ตุ้มด้วยสวัสดีค่ะยายอ้วนขอบคุณยายอ้วนพาเพลินนะคะเนาะ เป็ดเปาแฟมิลี่บอกคุณชาลีสวัสดีค่ะแม่ที่แฟนเพจสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะแม่ที่บอกสวัสดีค่ะขอเป็นปัญหาทางดีออนไม่แน่ใจว่าเป็นที่ระบบหรือว่าเป็นที่โทรศัพท์ของดีออนนะคะดีออนขอเวลา ปรับปรุงแก้ไข เมื่อคืนนอนดึกเพราะว่าหาวิธีการที่จะแก้ไขตรงนี้แหละเนาะก็ทำหลายอย่างแล้วนะคะเนาะ ให้เต็มที่ในแต่ละย่างก้าวในแต่ละวันนะคะเนาะก็เนาะเป็นกำลังใจให้กันค่ะดิออนก็ไม่รู้ว่าที่ตั้งค่าไปแล้วทั้ง stream แล้วก็ reel จะผ่านหรือเปล่ายังไง ตั้งค่าใหม่ดิออนก็ออกไป restart เครื่องเนาะไป restart เครื่องกลับมาปรากฏว่ามันตรงปุ่มที่ให้เราตั้งค่าไม่มีแล้วนะคะ ก็ไปอยู่ตรงที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะดิออนก็เล่าเมื่อวานดิออนได้ยินข่าวว่ามีเพื่อนหลาย ๆ คนเหมือนกันผ่านการตั้งค่า stream นะคะเนาะเป็นอะไรที่น่ายินดีมากๆ เพราะว่าช่วงหลังๆมานี้นะคะเนาะค่ะบุญทิวายันโจโห สวัสดีครับพี่ดีโอนนะคะ ก็สวัสดีบุญทิวาด้วยนะคะ คนบ้านนอกอยู่ในต่างพี่แดงบอกมาเติมกำลังใจขอบคุณมากๆค่ะแม่ตุ้มปัจจรีศรีสมก็สวัสดีจากคุณทองพูนด้วยนะคะเนาะก็แต่ก็ดีใจยินดีกับเพื่อนๆหลายๆคนเลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะเนาะสุทินนาโศกบอกดี สวัสดีคุณบุญทิวาคนบ้านนอกอยู่ในต่างแดนก็สวัสดีค่ะทักทายกับสุทินนาโศกนะคะ คนบ้านนอกยมโตแฟนเพจสวัสดีค่ะหนูการด้วยนะคะเนาะก็ทักทายเป็นกำลังใจให้กันนะคะดีออนก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาได้1 ปีแฟนเพจรักๆนะคะเนาะอาหงของยายก็ทักทายสวัสดีคุณวิราวันนะคะเนาะน้องตุ๊กตังบอกสู้นะพี่นะคะ ก็กำลังหาเหมือนกับเวลาที่ดิออนไปให้กำลังใจเพื่อนๆก็เข้าบ้านเพื่อนไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะเนาะอาจจะเป็นที่ เกี่ยวกับเทคนิคหรือว่าอะไรดิออนขอดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะสุทินนาโศกสวัสดีค่ะคุณในคอมเมนต์ของเพื่อนๆที่เราไลฟ์สดนะคะเนาะแล้วก็จะมีเพื่อนๆให้กำลังใจแต่นี้ก็เราต้องจำไปคนกินข้าวเที่ยงกันหรือยังเอ่ยนะคะเนาะพี่บุญลือสวัสดีค่ะทักทายกับยายนางคนงามแม่แหม่มวิรวันก็บ่าวแอสสวัสดีค่ะนะคะเนาะเอาหงของยายก็ช่วยแนะนำดีออนหน่อยนะคะเพราะดีออนไม่รู้จริงๆว่าดีออนจะทำยังไงนะคะ ตอนแรกที่ดีออนตกกดตั้งค่าไปคือระบบแจ้งบิวตี้ก็สวัสดีค่ะทักทายกับนิโกะยามาโตะแฟนเพจนะคะสายฟ้าชาแนลก็สวัสดีครับคุณนิโกะนะคะอนุก็ทักทายกับคุณจอยนิโกะยามาเชสวัสดีค่ะพี่เพนแฟนเพจสวัสดีค่ะคุณล้นเลอะขนมออนแต่พี่เชษสวัสดีค่ะแม่ทิพย์พี่บุญลือสวัสดีค่ะพี่เพนแฟนเพจแม่แหม่มวิดาวันสวัสดีค่ะยายนางคนงานแหวนเพชรบอกอาหงสวัสดีจ้าแม่แหม่มวิดาวันสวัสดีจ้าแม่น้องสมาร์ทนะคะพี่เพนแฟนเพจบอกทักทายกับคุณธนาวดีพี่บุญชูก็สวัสดีครับน้องเดือนนะคะเนาะแม่น้องสมาร์ทใจให้นะคะเนาะขอบคุณมากๆค่ะสไปสวีเดนไทยแลนด์นะคะเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะเนาะขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ ก็พยายามจะทำขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวดิออนขออนุญาตพิมพ์ทักทายเพื่อนๆใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะพิมพ์ไปด้วยพูดไปด้วยก็จะประมาณนี้นะคะเรามือเร็วมากกดแชร์กดส่งไปเลยนะคะเนาะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะเนาะยินดีต้อนรับนะคะบ่าวแอดสวัสดีค่ะโอ้โหของยายสวัสดียายนางคนงามค่ะบ่าวแอดแฟนเพจทักทายพี่หนูนีสวัสดีครับผมเพจสุทธิสอนสวัสดีค่ะเข้ามาทักทายนะคะ ขอบคุณมากๆก็กำลังใจก็มาจากแดนไกลนะคะนิวเนียปาวนะคะเนาะสำหรับคุณนะคะทูตนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะแต่เจอเหมือนดีออนเหมือนกันนะคะ กับการตั้งค่าเรียวแล้วอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะเนาะ น่าจะเป็นแบบเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆเลยนะคะยายนางคนงามนะคะก็พี่นางคนงามก็ยายนางคนงามบอกกอดน้องเริ่มนะคะสาวเก้ยเครื่องเนื้อดาวสวัสดีค่ะคุณบุญทิวายายนางคนงามก็กอดน้องกาเพนนีสวัสดีค่ะนะคะเนาะแค่คนธรรมดาคนหนึ่งก็สวัสดีทักทายนะคะกับสาวเพนนีสะใภ้แคนาดานะคะทองคูเจือมีแดงก็สวัสดีสาวเพนนีสมาสวัสดีพี่กนกออนค่ะเอาหงของยายสวัสดีคุณเป็ดเปาจ้าธนาวดีแหวนเพชรบอกพี่เพนสวัสดีค่ะแม่น้องสมาสวัสดีพี่เพนค่ะ กนกออนไตพิเชษสวัสดีค่ะเป็ดเปาจ้าสวัสดีค่ะแม่จันขอบคุณนะคะแม่จัน ต้นออเดียแฟนเพจสวัสดีครับผมน้องระดาแฟนเพจนะคะต้นออเดียแฟนเพจสวัสดีทักทายค่ะน้องก็กำลังใจจากเพื่อนๆนี่แหละเป็นอะไรที่แบบ เป็นกลไกในการขับเคลื่อนของลีออนได้ดีมากๆเลยนะคะเนาะนุ่นน้อยแฟนเพจบอกก่อใจยนางคนงามนะคะขอบคุณมากๆทุกกำลังใจเลยนะคะเนาะก็พยายามจะหาวิธีการอยู่นะคะเนาะพี่เพนแฟนเพจบอกปังๆค่ะขอบคุณมากค่ะพี่เพนนะคะพยายามหลายช่องทางนะคะก็ถามผู้รู้ด้วยผู้รู้ก็ลองให้เขย่าแล้วก็ส่งปัญหาแจ้งรายงานปัญหาไปแต่ตอนนี้ดิออนเขย่าแล้วเขย่าที่ว่านะคะเริ่มทำตามก็สวัสดีค่ะสวัสดีจากคุณเพนนะคะคนบ้านนอกอยู่ในต่างแดนสวัสดีค่ะพี่เพนแฟนเพจนะคะคนบ้านนอกอยู่ในต่างแดนก็ทักทายนะคะเนาะ ทักทายคนบ้านนอกอยู่ในต่างแดนจ้านะคะคนบ้านนอกอยู่ในต่างแดนก็สวัสดีค่ะหนูการแฟนเพจนะคะ หนูการแฟนเพจสวัสดีทุกคนค่ะคนงามกอดน้องสมาร์ทนะคะเนาะสาวเพนนีสไปแคนาดาสวัสดีค่ะยายนางธนาวดีแหวนเพชรบอกยายนาง